สวัสดีนะคะ พอดีว่า ฉันเอาร่มมาคืนที่คุณให้ฉันยืมเมื่อวานน่ะ เอ๊ะ มีไข้เหรอคะ แต่ว่าเป็นเพราะคุณเอาร่มให้ฉันยืมใช่ไหม เป็นแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้หรอกนะ มีบุญคุณก็ต้องทดแทน จะว่าไป ฉันทำคุกกี้มาให้คุณด้วย ถ้าไม่รังเกียจช่วยรับไปหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเองก็เอาไปให้คนอื่นเหมือนกัน ไหนๆ เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันแล้ว หวังว่าคุณจะชอบนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปจัดของก่อนนะคะ ทานคุกกี้ให้อร่อยนะ เอ๊ะ ไงคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ บังเอิญจังเลย อ๋อ พอดีว่า ฉันจัดของเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยกะว่าจะมาซื้อของใส่ตู้เย็นซะหน่อย แล้วคุณมาซื้ออะไรเหรอคะ อ๋อ งั้นเหรอคะ ปกติคุณกินแต่อาหารสำเร็จรูปสินะ <laughs> ปกติฉันก็ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะคะ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหมล่ะ คนที่อยู่ตัวคนเดียว ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ เอ๊ะ คุณเองก็อยู่คนเดียวเหมือนกันเหรอคะ อ๋อ คุณย้ายมาเรียนม.ปลายที่นี่ คุณเลยต้องย้ายมาอยู่คนเดียว จริงค่ะ การอยู่ตัวคนเดียวก็ไม่ได้แย่อะไรนะ <laughs> ฉันย้ายมาจาก ที่ที่ไกลมากๆเลย ที่นี่มันรู้สึกอบอุ่นกว่าที่ที่ฉันจากมานะคะ แบบว่าฉันไม่คิดว่าจะได้เจอกับใครบางคน ที่เรียนโรงเรียนเดียวกัน แถมเป็นเพื่อนบ้านกันอีก งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปคิดเงินก่อนนะคะ เพราะว่าของที่ฉันต้องการฉันได้ครบหมดแล้ว เอ๊ะ คือว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่ว่าฉันถือเองดีกว่า ของมันไม่หนักเท่าไหร่ ฉันเกรงใจนะคะ <laughs> หึ คุกกี้น่ะเหรอ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันเต็มใจให้นะคะ อืม ก็ได้ค่ะ ถ้างั้น รบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณที่ช่วยฉันถือของมากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่ คุณก็มีของที่คุณเองก็ซื้อเยอะอยู่แล้วด้วย ของคุณไม่หนักเกินไปใช่ไหมคะ ว่าแต่ คุณ ซื้ออะไรมาบ้างคะ มีประโยชน์หรือเปล่า พอดีว่า ฉันเห็น หน้าคุณดูไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่ากินของพวกที่ ไม่มีประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็ เมื่อเช้าที่เอาร่มไปคืนคุณน่ะ ฉันเห็นในห้องคุณมีแต่อาหารสำเร็จรูปนะคะ ทานมากไปไม่ดีนะ <sighs> ถึงห้องสักที ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ เรื่องอาหาร พรุ่งนี้ฉันขอทำเผื่อคุณละกันนะคะ ถ้างั้น คืนนี้ นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีฉันทำอาหารมาเผื่อคุณด้วยนะคะ อย่าเรียกแบบนั้นจะได้ไหมคะ ขอละ กินอาหารให้มันดีๆล่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันถูกสุขอนามัยด้วยนะคะ เอ๊ะ ขอโทษนะคะ กล่องข้าวเมื่อวานนี้ ทำอะไรอยู่หรอคะ อ๋อ กำลังทำความสะอาดห้องอยู่สินะ งั้น ขอฉันทำความสะอาดห้องคุณจะได้ไหมคะ พอคิดว่าข้างห้องสกปรก ก็รู้สึกไม่ชอบอะค่ะ ทำงานบ้านไม่เป็นแท้ๆแต่ดันมาอยู่คนเดียว จะมักง่ายเกินไปหน่อยไหมคะ อีกอย่างนะคะ ถ้าหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำแล้วก็ คงไม่ต้องมาเป็นแบบนี้หรอกค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ต้องทำให้เรียบร้อยเลยนะ ถ้ารู้แล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ฉันไม่อ่อนข้อให้หรอกนะ และก็จะไม่ประนีประนอมเด็ดขาด นิตยสารที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ให้มัดรวมกัน กล่องกระดาษให้กางออกแล้วก็รวมเอาไว้ ส่วนฝาขวดพลาสติกให้แยกออกต่างหาก การทำความสะอาดเนี่ยต้องเริ่มจากข้างบนก่อนนะ ส่วนเสื้อผ้าที่ต้องซักก่อนอื่น เอาไปรวมไว้ในตะกร้าก่อนนะคะ ที่เหลือก็คงจะเป็นข้างบนแอร์ละมั้ง โอ๊ย เพราะจะเกิดเรื่องแบบนี้ก็เลยต้องเก็บกวาดนะคะ เห็นไหม ล้มเลย ให้ตายสิ <sighs> ตกใจหมดเลย ไม่นึกเลยว่าต้องใช้เวลาทั้งวัน ก็เหนื่อยนะคะเนี่ย เอ๊ะ คุณจะโทรสั่งพิซซ่ามาเหรอคะ งั้นก็ได้ เนี่ยเหรอ พิซซ่าส่งถึงบ้าน งั้นจะทานแล้วนะคะ โห อร่อยจัง อะไรเหรอคะ อย่าจ้องกันแบบนี้สิคะ ท่าทีแบบตอนที่อยู่โรงเรียนใช้ไม่ได้หรอคะ ไม่หรอกค่ะ ตอนเด็กๆก็ทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว พอเห็นคุณแล้วมันรู้สึกกังวลจนไม่ได้ผ่อนคลายต่างหากล่ะคะ ขอบคุณสำหรับอาหารนะคะ อะไรหรอคะ อ๋อ เป็นความพอใจของฉันน่ะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะ ฉันก็แค่ชอบที่จะแบ่งปันอาหารให้คนอื่นก็เท่านั้นเอง อีกอย่างคุณก็เหมือนจะไม่ได้เข้าใจอะไรผิดด้วย แค่บอกว่าอร่อยเฉยๆ แบบนี้ก็สบายใจดี แถมพอเห็นนิสัยการกินของคุณแล้ว รู้สึกกังวล ยังไงก็เป็นแค่ความพอใจนะคะ ก็เป็นแบบนี้ก็ดีนะ เพราะฉะนั้น คิดซะว่า เป็นความโชคดีที่บังเอิญได้เจอก็ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้น ขอตัวก่อนนะคะ เอ่อ ไม่มีอะไรค่ะ เปล่าซะหน่อย เอ่อ ไม่ได้เล่นค่ะ ก็แค่ ปีนขึ้นไปเอาแมวที่ติดอยู่บนต้นไม้ลงมาก็เท่านั้นเองค่ะ ฮะ ทำไมถึงรู้ได้ล่ะคะ หนวกหูค่ะ ก็ระดับหนึ่ง ฉันน่ะ ไม่พูดอะไรแบบนั้นกับผู้มีพระคุณหรอกค่ะ ว่าแต่ ดูคุณ ดูคล่องกว่าที่คิดนะคะ เอ๊ะ ขอโทษนะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ช่วยฉันไว้ได้เยอะเลย เมื่อวานนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับข้าวกับชุดที่ยืมไปวันก่อนค่ะ ฉันไม่รู้สึกเจ็บแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าจะไม่ออกกำลังกายจนกว่า จะหายขาดนะคะ เอ๊ะ ก็บอกแล้วไงคะ ว่าอย่าเรียกฉันแบบนั้นน่ะ ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ มันน่าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ อ๋อ คนที่เนื้อหอมสุดๆเลยคนนั้นเหรอคะ ไม่นะคะ อยู่คนละห้องกันด้วยสิ ถ้าความรู้สึกชอบเกิดขึ้นเพราะหน้าตาอย่างเดียว การที่คุณไม่ชอบฉันเลยมันก็แปลกใช่ไหมล่ะคะ ก็ฮือฮากันตั้งขนาดนั้น ถึงไม่อยากรู้ก็ต้องรู้ อีกอย่าง ถ้ามองเป็นกลาง ฉันก็เอาใจใส่ตัวเองดีซะด้วยสิ และก็ไม่เคยลดละความพยายามด้วยค่ะ ตอบแทนที่รบกวนนะคะ ใช่ค่ะ เอาไปเวฟให้ร้อนอีกทีแล้วค่อยกินนะคะ เอ๊ะ คุณอยากจะเข้าห้องฉันหรอคะ หารครึ่ง ค่าอาหารหารครึ่ง แล้วทำที่ห้องคุณแล้วก็ ฉันจะลองคิดดูค่ะ ห้ามคิดทะลึ่งนะ ถ้าจะอะไรฉันแล้วก็ จะยันให้ยับในทางกายภาพเลย เอาจนฟื้นอีกไม่ได้เลย เดิมทีคุณเองก็รู้ถึงความเสี่ยงของตัวเองแล้วคงไม่ทำอะไรหรอกค่ะ ใช่ไหม รู้จักฐานะของฉันที่โรงเรียนดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ อีกอย่าง คิดว่า อย่างฉันน่ะ คงไม่ใช่สเปคของคุณหรอกค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณก็คงเข้ามาตามตื้อใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนั้น ฉันก็คง ไม่อยากยุ่งด้วยหรอกนะคะ ก็ ดูแล้วเป็นคนที่ไม่มีพิษภัยค่ะ